บ้านแมวบ้านเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะคะสำหรับคลิปแมวแมวของบ้านแมวบ้านเรานะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แมวที่พิษณุโลกนะคะ เรากลับไปบ้านของคุณย่ากับคุณปู่ของเด็กๆมานะคะ เราก็เลยพาเด็กๆไปเที่ยวที่คาเฟ่แถวๆพิษณุโลกค่ะ ไปมาสองที่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่มีแมวแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเลยค่ะ คาเฟ่แรกที่เราไปนะคะก็คือ Farine and Gift Cafe นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ที่นี่ก็จะมีสัตว์ให้เราได้ไปเล่นกับน้องๆหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งน้องแมว มีทั้งปลาคาร์ฟ เราสามารถให้อาหารได้นะคะ แล้วก็มีน้องกระต่าย แล้วก็สุดท้ายที่นภาชอบมากก็คือ
นกแก้
ใช่ค่ะนกแก้วที่นี่เยอะมากเลยนะคะคาเฟ่ที่นี่เราจะต้องเสียค่าบัตรเข้านะคะ
ว
แต่ว่าบัตรเราสามารถเอามาแลกเป็นเครื่องดื่มในคาเฟ่ได้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีน้องแมวอยู่นะคะ เราสามารถซื้อขนมแมวเลียมาป้อนน้องๆได้ด้วยนะคะ ส่วนแมวที่นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวนะคะ เท่าที่เห็นวันที่เราไปน้องๆส่วนใหญ่ก็จะนอนกลางวันนะคะ เพราะว่าเราไปตอนนั้นก็คือประมาณช่วงบ่ายได้แล้วนะคะในคาเฟ่ก็จะมีทั้งขนมหวาน แล้วก็จะมีอาหารทานเล่น แล้วก็เครื่องดื่มเป็นกาแฟ แล้วก็พวกชา น้ำปั่นอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกนิดหน่อยนะคะ ส่วนโซนต่อมาก็จะเป็นโซนน้องกระต่ายนะคะ เราก็ซื้อแครอทมาป้อนให้น้องกระต่ายกินได้ด้วยนะคะ กรงกระต่ายนี่คือจะอยู่โซนด้านนอกนะคะ ด้านนอกจากคาเฟ่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ บ่อปลาคาร์ฟนี่ก็จะอยู่ตรงโซนข้างๆ อยู่รอบๆตรงตัวคาเฟ่เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกรงนกแก้วนะคะ เป็นโซนที่นภาชอบมากเลยนะคะ
ยิงอ่ะ
เราก็สามารถเอาอาหารนกนะคะ ไปป้อนน้องๆได้ข้างในกรงเลย
เหมือนมันร้อนน่ะเนี่ย ไหม เนาะ อ่าน้องกินด้วยเห็นไหม
น้องๆนกแก้วก็คือเชื่องมากเลยนะคะ ไม่กลัวคนเลยค่ะ นภานี่คืออยู่กรงนี้นานมากนะคะ อยู่โซนนี้นานมาก เพราะว่าชอบมากนะคะ น้องๆน่ารักค่ะ
โอ้เลี้ยงแถวต่อคิวต่อคิว
ก่อนที่จะพาเด็กๆไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ เราก็จะมาแวะเติมพลังกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อสายน้ำนะคะ ปกติเราก็จะเห็นเป็นสายพานร้านซูชิใช่ไหมคะ หรือว่าร้านบุฟเฟ่ต์ อันนี้ก็จะเป็นสายพานแบบสายน้ำนะคะ เป็นแบบกิมมิคประจำร้านของเขาเลยนะคะ แล้วก็รสชาติของร้านนี้ก็คืออร่อยมากนะคะ ราคาก็ย่อมเยาค่ะ ราคาไม่แพงเลย ก็จะมีให้เราเลือกเป็นจานๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะคิดราคาตามจานเลย พอเติมพลังกันอิ่มท้องแล้วเราก็พาเด็กๆมาแวะอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ที่นี่เป็นคาเฟ่แมวชื่อว่ามีแคทคาเฟ่นะคะ มีน้องๆน้องแมวน่ารักแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องๆมีกี่ตัวนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูนี่น่าจะมีมากกว่า สามสิบ ตัวนะคะ น้องๆเป็นน้องๆแมวพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ น่ารักน่าจกพุงมากๆนะคะ แต่ละตัวก็จะมีแท็กชื่อไว้บอกชื่อว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างนะคะ สำหรับการเข้ามาเล่นกับน้องๆที่นี่ก็คือเราจะต้องซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็จะมีแลกเป็นอาหารน้องแมวเป็นขนมน้องแมวมาให้เรามาป้อนน้องๆได้หนึ่งถ้วยนะคะโซนของน้องแมวนี่ก็คือจะแยกจากส่วนของโซนคาเฟ่นะคะ ตรงโซนคาเฟ่ก็จะมีเก้าอี้นั่งให้เราทานขนมทานน้ำข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเข้ามาตรงโซนน้องแมวนี่ก็คือจะมีโต๊ะให้เราวางเครื่องดื่มได้นะคะ อ๋อแม่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจะเข้ามาเล่นกับน้องแมวเนี่ย เราจะต้องซื้อเครื่องดื่มหนึ่งคนต่อหนึ่งแก้วนะคะ ถึงจะเข้ามาได้นะคะ แล้วก็จะสามารถเอาไปแลกขนมน้องแมวเข้ามาได้ข้างในนะคะเอามาป้อนเด็กๆได้ ข้างในก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แบบธีมปราสาทนะคะ สีมินิมอล เป็นสีไม้อ่อนๆนะคะ น่ารักมากเลย เด็กๆที่นี่ก็ดูแฮปปี้นะคะ มีความสุขนะคะ บางตัวก็จะนอนหลับกันสบายเลย บางตัวก็จะยังแบบอยากเล่นอยู่นะคะ ถ้าเราไปช่วงบ่ายก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นน้องแมวนอนกันซะมากกว่าเด็กๆก็คือเล่นกับน้องแมวเพลินเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้จำกัดเวลานะคะ เราสามารถนั่งเล่นกับน้องแมวได้ยาวๆเลยค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวพิษณุโลกนะคะ ก็สามารถแวะไปเล่นกับน้องๆได้นะคะ เสิร์ชตาม Google Map เลยค่ะ มีแคทคาเฟ่นะคะ ที่นี่น้องๆน่ารักมากๆเลยค่ะ แนะนำเลยให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะคะ ถ้าใครเป็นทาสแมวค่ะ ที่บ้านเราก็จะติดกล้องส่องแมวไว้ข้างบนตัวหนึ่งนะคะ ด้านบนเพดานตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่ติดอยู่กับเครื่องให้อาหารน้องแมวนะคะ กล้องตรงนี้ก็จะมีลำโพงด้วยนะคะ เราสามารถเรียกน้องแมวคุยกับน้องแมวตรงเครื่องให้อาหารแมวได้ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นมุมข้างล่างว่าน้องแมวเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้แม่ก็ลองเรียกมันนี่จากเครื่องให้อาหารค่ะ เรียกชื่อเราก็หันมาอย่างนี้นะคะ บอกว่าให้เขามากินข้าว แล้วน้องก็เดินมาแบบนี้เลย ก็ออกจะแนวงงๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เราเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เด็กๆน้องแมวก็จะมาต้อนรับอยู่ตรงนี้ค่ะ ประตูหน้าบ้านแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าแมวบ้านอื่นเป็นเหมือนบ้านนี้ไหมนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ ถ้าเรากลับมาเขาก็จะแบบมานั่งใกล้ๆ มานอนใกล้ๆนะคะ เหมือนแบบแสดงให้รู้ว่าเนี่ยเราคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นทุกตัวเลย สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของบ้านแมวบ้านเรานะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านแมวบ้านเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ